พี่พาน้องรดน้ำผักจักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ น้ำผักสักหน่อยนึงนะคะ เปิดน้ำก่อนพี่น้องนะคะ คลิปนี้นะคะรดน้ำหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อรดผักหน้าบ้านหลังจากที่ทำคลิปไปแล้วรดน้ำหลังบ้านนะคะ ทุกคนนะ เอาน้ำก่อนพี่น้อง ทุลักทุเลจักหน่อยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อ่า ต้นถั่วที่มันเอ่อแก่แล้วสาวเดือนก็ถอนออกนะคะ ทุกคนนะ ถอนออกสาวเดือนจะปลูกใหม่นะคะ ทุกคนนะรดผักตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะนี่มะถั่วนะคะทุกคนถั่วกำลังใหญ่เด้อพี่น้องถั่วกำลังโตเลยนะคะ หลังจากที่ฝนบ่ตกสมุยมาดนแล้วนะคะ ทุกคนนะสาวเดือนก็รดน้ำเอาแบบนี้แหละพี่น้องนะรอฝนบ่ได้ ทุกคนค่ะลมอยู่ลมลมเป็นตะตก แต่ว่าบ่ตกฝนนะคะ ทุกคนนะลมแห้งแต่ฝนบ่มานะคะตกคักฝนก็ได้เออลมแห้งแต่ฝนบ่มาไปตกทางอื่นเนาะคือจั่งฝนสิตกก็บ่ตกนะคะ สมุยของเรา <coughs> รดน้ำเอาเหมือนเดิมไปพี่น้องรดต้นมะกระเจี๊ยบจักหน่อยนะคะโอ้โหลมแรงมากนะคะ ทุกคนลมแรง ลมแห้งพี่น้องลมแห้งแต่ก็ฝนบ่ตกนะคะ ทุกคนนะ เอาแบบฉ่ำๆสักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ สาวเดือนสิฮดแบบฉ่ำๆสักหน่อยนะคะทุกคนนะ เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อนะคะทุกคน ชุ่มๆเลย เอาวันนี้เรียบร้อยพี่น้องค่ะนะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนรดน้ำเราก็เรียบร้อยนะคะหน้าบ้านหน้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ